สวัสดีครับผมมื้อนี้ครับมาพบพ้อกับช่องธวัชชัย ชาแนลคือเก่านะครับ มื้อนี้ผมสิพามาเฮ็ดเมนูง่ายๆครับ แกงฟักใส่หมูนะครับ เป็นเมนูที่หลายคนมักนะครับ ก็มักกะไลค์ใช่กะแชร์กดติดตามให้ก็ขอบคุณครับ มีเครื่องนะครับ พริกแกงนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ พริกแดงสดนะครับ หั่นแหว่งนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดฉีกนะครับ ก็ฟักนะครับ ฟัก หั่นนะครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับ มีน้ำตาลปี๊บมาด้วยนะครับ นี่ครับที่ขาดไม่ได้เลยครับ กะทินะครับ แล้วก็หมูนะครับ เรามาชมวิธีการทำได้เลยนะครับ ใส่กะทิเลยครับ สุดยอดครับ ตามด้วยพริกแกงนะครับ เอาพริกแกงลง ใส่คั่วใส่กับกะทินะครับ ให้เข้ากันนะครับ เอาพริกแกงลงนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ ละลายพริกแกงกับ น้ำกะทิให้เข้ากันนะครับ ฟักลงนะครับ
โอ้
รอฟักสุกนะครับ โอ้ ฟักสุกสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่อยเอาหมูลงตามนะครับ ใส่น้ำปลานะครับ ใส่น้ำปลาลงก่อนนะครับ เอาหมูลงนะครับ ตามด้วยหมู นะครับ ครับ หมูสุก ฟักทองไอ้ฟักก็สุกพอดีนะครับ ตอนนี้ฟักอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สุกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอาเนื้อหมูลง สุกพร้อมกับฟักพอดีนะครับ ใส่น้ำตาลปี๊บลงนะครับ เพิ่มความหวานนิดนึงนะครับ ใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่นะครับ ถ้าใครชอบก็ใส่นิดนึงนะครับ ให้มันมีรสออกหวานๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบนะครับ ก็มีผงปรุงรสนะครับ ตามใจชอบนะครับ ผงปรุงรสนะครับรสดีนะครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับตามด้วยพริก หั่นนะครับ แล้วก็ใบมะกรูด ฉีกนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ พริกหั่นแหว่งนะครับ พริกแดงหั่นแหว่งครับเพิ่มความเผ็ด แล้วก็ตามด้วยใบโหระพานะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ โอ้สุดยอดนะครับ เบาแก๊สนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตักเสิร์ฟใส่ ถ้วยนะครับ ไม่ใช่จานนะครับ โอ้ครับ สีสันน่ากินมากครับ เดี๋ยวรอชมนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แกงฟักนะครับ ใส่หมูนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube ธวัชชัย ชาแนล ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ